โอเคค่ะ
วันที่ สิบแปดกันยายน
ได้ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวรยานบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมคณะเยี่ยมชมงาน China ASEAN Expo ณ ศูนย์นิทรรศการนานาชาติหนานหนิง สาธารณรัฐประชาชนจีน ภายในงานมีการจัดนิทรรศการและการจัดแสดงสินค้าจากประเทศกลุ่มอาเซียน รวมถึงนิทรรศการจากจังหวัดในประเทศไทย ที่ได้ลงนามบันทึกความร่วมมือ นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้ให้สัมภาษณ์สื่อจากประเทศจีนว่ามุกดาหารได้สถาปนาเป็นเมืองพี่น้องกับเมืองฉงจั่ว ซึ่งพื้นที่ใกล้กับหนานหนิง เป็นเมืองที่มีลักษณะใกล้เคียงและอยู่ใกล้กับหนานหนิง ซึ่งคิดว่าจะทำให้มุกดาหารมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และการศึกษา ซึ่งจะได้ร่วมกันในระยะต่อไป โดยในช่วงเช้ายังได้เข้าเยี่ยมชมและร่วมประชุมหารือกับคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยกวางสี ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีนักศึกษาแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ มีนักศึกษาจากต่างชาติ หนึ่งร้อยสามสิบ คน มีทั้งไทย ลาว และกัมพูชา มี สิบสาม คณะ สี่สิบแปด สาขาวิชา รวมทั้งภาควิชาภาษาไทยอีกด้วย สำหรับการเดินทางมาเยือนเมืองฉงจั่วและหนานหนิงของคณะนายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี รวมทั้งยังได้หารือแนวทางในการพัฒนาและศึกษาร่วมกันในระยะเวลาอันใกล้อีกด้วย นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่าจังหวัดมุกดาหารได้นำหน่วยงานราชการ หอการค้าและภาคเอกชนมาร่วมงานในครั้งนี้เพื่อสานต่อความสัมพันธ์และความร่วมมือด้านการต่างๆ
กวาง
ทั้งเศรษฐกิจการค้าการศึกษา
งานเอ็กซ์โปของ
ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่จะนำไปต่อยอดต่อไป
ที่ประเทศจีนนะครับซึ่งท่าน ก็ได้ ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ชื่นชมสินค้าของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งในวันนี้เราเอาผ้าผักโคนหนองสูงนะครับ เป็นผ้า จี ไอ ของจังหวัดมุกดาหารมานำเสนอและก็จำหน่ายด้วยนะครับ ก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องผู้ที่สนใจโดยเฉพาะชาวจีนเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ได้รับกำลังใจและก็การสนับสนุนการทำงานจาก คณะท่านท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อย่างดีนะครับ ท่านก็ให้กำลังใจและก็กล่าวชื่นชมจังหวัดมุกดาหารครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ